สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะ หลังจากเก็บปีเตอร์แฮสไปครั้งสุดท้ายนะคะ ที่ลงคลิปครั้งสุดท้าย วันนี้นะคะปีเตอร์แฮสออกดอกแล้วนะคะ ที่เราเสียบเปลือกหรือเสียบยอดกันนะคะ ได้ผลจริงๆเลยนะคะ ดอกนี้เต็มปีเตอร์แฮสออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ ออกทุกกิ่งก้านเลยนะคะ ดอกปีเตอร์แฮสด้านบนนะคะ มองไปเลยพามาโชว์ดอกปีเตอร์แฮสนะคะค่ะเป็นทุกกิ่งเลยนะคะปีเตอร์แฮสมานะคะ ขนาดอยู่ร่มๆที่ร่มๆนะคะ ส่วนอันนั้นจะเป็นพันธุ์รีดยังไม่ออกดอกนะคะ ต้นนี้จะมี2สายพันธุ์นะคะ ที่ทำการเสียบยอดนะคะ หลังเราตัดต้น อันนี้สวนในบ้านนะคะ มาโชว์ดอกค่ะ ว่าดอกมันเยอะมากปีเตอร์ของปีเตอร์แฮสค่ะ หลังจากเราเก็บผลออกไปหมดแล้วนะคะ เราก็ตัดแต่งนะคะ ตกแต่งกิ่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะที่เราตัดตกแต่งกิ่งออกไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ค่ะ มาให้ชมดอกของปีเตอร์แฮสนะคะ ยังไม่บานนะคะ ดอกยังตุมๆอยู่ปีนี้คิดคาดว่าจะดกเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม
We must go then, because we're going to be back at dark already.